เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hd Pixel Gamer ที วี นะครับวันนี้ครับเรามาตะลอนทัวร์นะพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่านะครับนี่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ พี พี เอ็ม นะครับแต่นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ mc-mix นะครับอ่าผมมาทีผมถึงกับนึกช็อกแป๊บนะคุณดูเมืองรอบๆสิครับเราเทียบกับเมือง Minecraft Survival ของผม เมืองนี้คือเมืองที่เจริญแล้วโอ้โหแบบสุดยอดมากนะเจ้าจอร์จโอ้โห แบบคล้ายๆว่าอะไรอะ แบบเมืองผมเทียบไม่ติดอ่ะ โอ้โห นะเฮ้ยขโมยตู้ขโมยตู้ขโมยไม่ได้โถเว้ยนะครับก็ถ้าเราขโมยไม่ได้นะครับเราก็ไปกันเถอะครับโอเคนะครับเราจะดูทีครับว่าไปที่ไหนได้บ้าง โอเคนะครับเขาบอกว่านี่ไป mix shop นะครับ ไอเนี่ยโง่โดนเขาหลอกไม่ต้องมา มาบอก จี เอ็ม นะช่วยไม่ได้โง่ก็คือโง่โอ้โหด่าอย่างนี้เลยเหรอ ด่าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหดู จี เอ็ม โหดร้ายมากเลยอะนะ ก็นะครับผมก็เคยเจอนะเซิร์ฟใน จี เอ็ม เถื่อนคนมักก็คนก็มักจะเล่นเยอะผมก็ไม่เข้าใจนะโอเคครับก็นี่อะไร ไม่เกี่ยวหรอมั้งเนี่ยอ๋อนี่ห้องรับ quest เปล่า สวัสดีครับ ไม่ใช่เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนี่มันไข่อะไร spawn item เออผมสงสัยมากเลย spawn item เนี่ยผมเห็น เขามาใช้ อะไรอะ ใช้ซื้อ item บ่อยมากนะจนตกใจเลยโอเคครับเขาบอกไปทางนี้ใช่ไหมครับ quest อะ โหแต่ผมบอกว่า map ผมคิดว่า map พวกนี้นี่คนไทยคงไม่ได้สร้างหรอมั้ง ถ้าคนไทยสร้างนี่ mc-mix นี่เทพจริงๆ เทพจุงเบยเนี่ยผมถึงโอ้โห ไหนวะ quest หา quest ไม่เจอ เฮ้ย quest อยู่ไหน quest อยู่ไหน I want the quest โอ้โห ผมว่าถ้าวิ่งลัดไปนี่ไกลแน่เลยกลับที่ดีกว่าครับ โอ้โหอาหารจะหมดแล้วเนี่ยเพิ่งมาแป๊บเดียวเอง I rush the โอ้โหนี่เซิร์ฟนี้มีการป้องกันอย่างรุนแรงนะครับเขากลัว game mode มากนะครับนี่ผมเดินไปเดินมานี่เด้ง game mode disable เยอะมากนะครับก็คือคล้ายๆว่าปลด game mode อย่างรัวๆกันเลยทีเดียวนะ อ๋อเหยียบตรงนั้นคือปลดทั้งเซิร์ฟเปล่าโอ้โห จริงอ่ะ โหสุดยอด นะครับก็เดี๋ยวหาอะไรสักครู่นี่มันคืออะไร สร้างบ้าน ขออาหารก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ โห เอาตีไม่ได้อีก แป๊บนึงครับขออาหารก่อนได้ไหม ขออาหารก่อนดิ นี่ผมจะสร้างบ้านได้ที่ไหนครับโอ้โห รู้สึกอยากหาอาหารกินมากเลยครับ เฮ้ยอาหารอยู่ไหนโอ้โหไกลว่ะ อืมทำไงดี ฟูแบบไกลไกลแบบโคตรๆเลยอะกลับดีกว่าครับโอ้โห อืมระบบป้องกันก็เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ คือทุกคนมันแบบคล้ายๆว่าจำกัดของทุกคนเกินไป ซึ่งแน่นอนกลับดีกว่า นะครับ โอเค อ่ะก็นี่ก็คือ mc-mix นะครับคร่าวๆนะครับ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description นะครับ mc-mix นะครับในยาวะของ mc-mix นะ แอดมินเซิร์ฟนี้โหดมาก นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่านะ วันนี้คลิปนี้เล่นหลายเซิร์ฟเนี่ย โอเคครับ สักครู่ครับ อ่ากลับมากันแล้วนะ วันนี้ครับเราอยู่ใน ไม่ใช่วันนี้ดิ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟเซอุยนะครับ เป็นเซิร์ฟระดับตำนานเหมือนกันนะครับ เปิดมาโคตรนานแล้วนะ และมีอันนึงที่ติดใจคนเล่นมากๆก็คือ พี วี พี ครับ แต่ว่า พี วี พี นี้ไม่ค่อยติดใจผมสักเท่าไหร่นะ แต่ก่อนหน้านี้เขาเปิดเซิร์ฟแยกเป็นสองเซิร์ฟครับ คือเซิร์ฟหลักเนี่ยห้ามล่ม แต่เซิร์ฟไอ พี วี พี เนี่ย จะล่มหรือไม่ล่มก็ได้ แต่ไอเซิร์ฟ พี วี พี เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ติดใจคนที่ เล่นอย่างมากเน้นย้ำว่าอย่างมากครับ ติดใจมากเลยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาดูคร่าวๆดีกว่านะว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ยโดดปึก อ้าวเฮ้ย โอ้โห อะไรวะ ไม่ให้เข้าเหรอ map เก่าอ๋อ นี่ ขุดเหมืองสร้างเป็นที่อยู่ชั่วคราว ไม่ได้โถ นะครับ ก็มาดูเรื่อยๆอ่ะ นี่อะไร สร้างบ้านเป็นยศ วี ไอ พี จะได้รับโซนฟรี โอ้โห โซนฟรีไหนดูดิ อุ้ย เป่าลมใส่ไม้อีก ทุกคนรำคาญแน่เลยเนี่ย อ๋อ อันนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยสินะครับ ว่านี่คืออะไร Port World นั่นเองนะครับ นะ Port World Port World มานับวิธีใช้คำสั่งก็ทับ pro me port me นะครับ อันนี้ port me info นะครับ ว่านี่มีโซนของใครหรือไม่นะ โฟนของใครหรือไม่ ไอโฟนของใครหรือเปล่า โอ้มีคนเป็นเจ้าของเลยครับ ดูถ้า จะต้องเสียเงินนะครับ งั้นเราจะไม่เอาดีกว่านะครับ กลับดีกว่าป่ะนะครับ ปึก อ้าว เฮ้ย งั้นเรากลับเองก็ได้ครับ โอเคนะครับ ก็ นี่ครับระบบของเซิร์ฟคร่าวๆนะ อันนี้ก็เป็น home zone นะ แล้วเราก็ อะไรเนี่ย home zone ของคนปกติใช่ไหมครับ โอเคครับ โดดเลยครับ ไม่ได้นะครับ โอ้โห home zone ของ วี ไอ พี จะไม่มีทางล่มนะครับ โอ้โห ทำไมถือคติเดียวกันเลยวะ นี่ห้อง พี วี พี นะครับ เดี๋ยวผมจะ warp ไป พี วี พี ให้ดูรอบหนึ่งนะครับ แน่นอนครับ ผมต้องเตรียมเดสมาเร่แน่ๆเลยนะ หูดาบเพชรเห็นไหมครับ ส่งดาบเพชรมา เดี๋ยวนี้ ส่งดาบเพชรมาโอ้โหเฉียดเฉียดเฉียด โอ้โห จะสู้เหรอ ผมระดับมือโปรนั่น เห็นไหม Arcade game ผมเล่นมาแล้ว หรือเปล่าวะ ยังไม่ได้เล่นนี่วะ ครับ พอฟันเขาเสร็จใช่ไหมครับ รีบเข้าเลยครับ ก่อนที่เขาจะมาแก้แค้นคืนนะครับ <laughs> เป็นการเกณฑ์อย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็กลับ spawn เถอะนะครับ เห็นครับเมื่อกี้เขาดาบเพชรผมดาบหินยังชนะได้ ประสบการณ์สูงหรือเปล่านะฮะโอเคครับ นี่ก็คือ warp event นะครับ เราไม่ต้องสนใจครับอาจจะมีไว้เฉพาะอีเวนต์เท่านั้น warp ไป Nether โอเคนะครับ Nether นี่ก็ warp ไป The End เฮ้ย The End ผมอยากรู้ว่านานแล้วทุกเซิร์ฟนี่เซิร์ฟผมนี่ The End นี่เละเลยนะเน้นย้ำว่าเละเซิร์ฟนี้จะเละเละด้วยครับ ผมกลับแล้วครับ ไม่ต่างกันเลยครับ โอเคครับกลับแล้ว นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสมมติไหร่นะจบเซิร์ฟเวอร์เซอุยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปทัวร์เซิร์ฟเวอร์อื่นอ่ะสักครู่ครับ โอเคครับก็มาอยู่ในอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับคือรวยทีมนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของรวยทีม หรือ New Rise นั่นเองนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ New Rise นะครับเขาชื่อเซิร์ฟเวอร์ New Rise แต่ว่าใช้ ไอ พี ว่าเพจรวยทีมกันนะทำไมเขาไม่ใช้ New Rise เลยล่ะแล้วก็ไม่เป็นไรครับมันก็แล้วแต่ของ ความเออแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะแต่ผมว่าเป็น ชื่อ ไอ พี ที่สวยพอตัวเลยนะใครอยากรู้วิธีทำชื่อ ไอ พี นะเดี๋ยวผมสอนเอาไหมน่า ถ้าสอนอะไรเยอะๆครับถ้าอยากให้ผมสอนนะเฮ้ย มันมีเออ กดอะไม่ได้เหรอสตาร์ทก็ได้ครับ แล้วผมทำอะไร เอา start new life ปุ๊บอยู่ใน skyblock เลยเหรอโอ้โห อุ้ยเสียวแป๊บอืมโอเคครับแล้วก็อยู่ใน skyblock นะครับวิธีการเอาชีวิตรอดในครั้งแรกก็คือตัดไม้นะครับอ้าวเฮ้ยทำไม New Life มันตัดไม้อย่างเดียวเลยวะ นะก็ไม่รู้สิครับ ก็มาถึงก็เขาให้ผมตัดไม้เลยอะ เดี๋ยวนี้มันต้องผมอยากให้มันเป็น skyblock แบบ original นะแบบคล้ายๆว่ามีเกาะทรายตรงนั้นด้วยอะ แบบให้มันเหมือนของจริงไปเลยอะโอ้โห นี่มันคงไม่ใช่แบบ original แล้วล่ะครับมัน มันมันมันอลังการเกินไปครับ คือมันแบบ คล้ายๆว่ามีของทุกอย่างอยู่ในกล่องมันอำนวยความสะดวกถ้าเป็นของ original นี่มันจะลำบากมากครับ มันน่าจะเน้นแบบลำบากแบบนั้นนะครับของที่ได้มาจะได้คุ้มค่านะ โอเคขุดต่อไปครับ เอาต้นไม้ครับถ้าไม่ได้ต้นไม้นี่โดดลงดีไหมวะ <laughs> ไม่โดดดีกว่าเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว creeper มา มาดิต้นไม้อ่ะ ขอบ้างดิ เฮ้ยสักต้นก็ยังดี อ่าเราได้ต้นไม้แล้วนะครับสองต้นด้วยอืม โอ้โหได้สองต้นแล้วดูที่จะได้ต้นที่สามไหมหรือว่าได้แค่สองต้นสามต้นครับอืม มืดแล้วชักเริ่มมืดละมืดแล้ว มืดแล้วผมจะไม่สี่ต้นแล้ว โอเคครับเราก็ได้สี่ต้นนะครับจับเก็บไว้นะครับโอเคแล้วเราก็ทับ spawn ดูกันหน่อยดีกว่าว่า new life อ้าวเฮ้ย Island เอออ่ะทับ Island แทนโอ้โหเราต้องทับ Island เท่านั้นครับถึงจะกลับได้ทับ spawn ไม่ได้ครับ จะลำบากไปไหนวะเอ้า เฮ้ยทับ Island ทับ home ก็กลับไปอย่างงี้ เอออันไหนดีเนี่ย challenge เหรอ Island level โอ้โห Island ก็ คืนนี้มันคล้ายๆว่าไม่ให้เราไป spawn เลยหรือไงครับ เฮ้ยอันไหนดีเนี่ย อ๋อ นี่ตูทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ไปแผล permission ไม่ได้โถ วับ ทับอีสแลนด์วับอ่ะ มันผิดอะไรอ่ะ permission ไม่มีโดดเลยครับ จบไหม เออนะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับระบบเขาเนี่ย ถ้าให้เพื่อนมาเกาะเราทับอีสแลนด์เอือก กว่าจะกลับมา spawn ได้นะครับต้องโดดให้ตายก่อนนะผมก็ไม่รู้ว่ากลับมา spawn ยังไงเพราะผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้เลยโอเคนะครับก็ สำหรับเซิร์ฟ newlife ครับก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟ skyblock แบบเอออะไรอบทรงเครื่องเลยนะแบบเต็มชุดอะ แบบปกติเซิร์ฟเวอร์นี้คงไม่มีแบบละเอียดขนาดเนี้ยนี่แบบมีเลเวลมีชวนมี challenge มีโอ้โหโคตรเยอะนะก็ สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบเซิร์ฟ newlife แค่นี้ดีกว่านะโอเคเดี๋ยวลองไปดูเซิร์ฟอื่นอีกนิดนึงแล้วพอก่อนละกันครับสักครู่ครับ ล่องลอยอยู่ในอากาศเมื่อไหร่ตูจะได้กลับ spawn วันเนี้ย เฮ้ย ไอตูเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรออ่านก่อนก็ได้วะ เอ่ออ่าอะไรนะเพจโอ้มีสารบัญด้วยสุดยอด about do registering อ้าว หลุดเฉย เออ เข้าใหม่เว้ย เฮ้ยนานไปไหนดูถ้าเซิร์ฟนี้จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ โอ้ เข้าเซิร์ฟไหนดี โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะดูจากสภาพแล้วน่าจะเข้าได้แค่สามเซิร์ฟ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับก็